นะครับ
โอเคโฟกัสสวยงาม
โอ้ง่ายเลย
อืม
โอ้นิ่มกิ๊บ
อ่า บินด้วยความเร็วต่ำในเสียอาการไหม
ไม่เลยครับนิ่ง
เหรอ โอ้โหฝีมือคนบินนะตี
มันบินเองนะเนี่ย
เออ ฝีมือคนบิน
บินปล่อยมือนิ่งกิ๊บเลย
เออ
จะอัดไปเร็วครับ
อาก็ถ่ายไม่ค่อยเป็นว่ะ
ไปได้จริง
อ่า อือหือ
นิ่งเลย
อืม
โอเคครับเป็นลงครับ
ลง เอาละต้องถ่ายให้ได้ตรงนี้
โอ้ลงมานิ่งเลย
ฝีมือ ฝีมือสุดยอด
โอ้นิ่ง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 
อืม
ดีครับ
โอ้เยี่ยมเลย <laughs> แล้วอาจจะบินได้ไหมเนี่ย
<laughs> ขึ้นง่ายอ่ะ
ขึ้นง่ายใช่ไหม
ขึ้นง่าย
ลงอ่ะ
ลงก็ง่ายลงง่ายเลย
หนึ่ง
ลงนึบเลยครับ
เหรอหนึ่งเดี๋ยวมีอะไรส่งนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผม
แต่ความผิดพลาดอารับผิดชอบเอง
<laughs> ครับ นิ่มกิ๊บ เดี๋ยวต่อไป
วิ่งย้อนไปทางโน้นแล้วขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับลองวิ่งไปเรื่อยๆกัน
วิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะ
ครับขึ้นตรงอย่าเพิ่งไปเลี้ยวต่ำนะครับเลี้ยวลึกๆสูงๆค่อยๆเลี้ยว